อันนี้น้องอะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย <laughs> เนี่ย อ๋ออันนี้ขวัญข้าว เออ ครับ เอ่อรุ่นเล็กๆจะมีขวัญข้าวมีอาคินมีจ้าจ๋าเนาะ อ่าวันนี้เราต้มโอวัลตินเลี้ยงนะครับ ไมโลกับโอวัลติน น้องเอารวมกันนะครับเป็นไมโลโอตินนะครับ อ่ากินด้วยกันนะครับ ผู้ใดมักแบบเย็นก็ใส่น้ำแข็งมักแบบร้อนก็บ่ต้องใส่เด้อ อ่าแล้วแต่เราจะเลือก กินโอวัลตินเสร็จ อีกสิบนาทีเออเราจะได้กินข้าวเด้อ ไป วันนี้เป็นวันหยุดเรียนวันสุดท้ายนะครับในรอบ สัปดาห์นี้หยุดต่อเนื่องถึงสี่วันนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคาร กินให้เต็มที่เลยนะครับ อ่าต่อไปเด็กชายเริ่มจากน้องพิมพ์ ไปพิมพ์เวีย เจมส์ โก โยเมซอน ครับตามด้วยนายภูมิ นายกาฟิล นายนนท์ อ้าว ตามด้วยนายไม้นายตะวันธันวา เออ โอ๊กแล้วก็แมนยู เออ เจ็บแสบเด้อ กินเต็มที่เลย เออ ของอยู่วัดก็แซ่บแบบนี้แหละกินร่วมกัน ใส่ไอ้มอบก็ไปเนียดมาสุดท้ายบ่เอาได้เลยครับเข้าแถวครับ เออกินหลายๆ
อาจารย์ครับข้างล่างคืออุ่นทั้งทั้งหิน
เอามันก็สูตรพิเศษเนาะ เอ
อาจารย์ครับสองก่อนนี้เรียกครับ
อ แมนเออนั่นแหละดีดีดี กินหลายๆเพิ่มได้อันนี้เป็นไมโลกับโอวัลตินที่มาจากงานตักบาตรเดือนเกิด เดือนที่ผ่านมานะครับคือเดือนพฤษภาคม จากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยหรือว่าสวนโมกกรุงเทพนะครับโอ้วันนี้แก้ว เอ่อสิบแปดใบสิบเก้าใบยังไม่พอนะครับแสดงว่า วันนี้น้องๆของเราเกินยี่สิบคนนะครับเออแซ่บๆบ่ต้องส้นแก้วเด้อมันบ่แม่นเหล้าเด้ เออไม่ต้องชนบ่ส้นไปแล้วเออส้นแล้วก็บ่เป็นหยัง เออครับมาเข้าแถวเลยนะ ครับอันอย่าให้ล่างเปียกบักละหยิบแก้วออกก่อนด่วน ครับ นี่ล่ะกินน้ำกันเสียงก็แซ่บแล้วแล้วเฮาจังสิกินข้าวเด้อ อ้าว ครับอันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะครับที่วัดเหล่าอาภรณ์นะครับ ตำบลสร้างมิ่งอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรตอนนี้นะครับ พวกผู้ใหญ่เขาก็ไปทำความสะอาดวัดนะครับ วันนี้ตัดกิ่งไม้ที่พวกโยมผู้ชายเขามาเลื่อยไว้นะครับเป็นไม้ขี้เหล็กสำหรับทำฟืน พวกแม่ออกก็จะไปช่วยกันตัดนะครับคือโยมแม่ออกเนี่ยหมายถึงโยมผู้หญิงโยมแม่บ้านนะครับ ก็ก็ไปทำงานส่วนลูกหลานของเราก็กินไมโลโอวัลตินนะครับเทรวมกันก็เลยเรียก ไมโอโลตินนะครับ ครับไมโอโลตินนะครับ
ไม่โลกครับ
ครับมันเป็นไมโอโลตินนะครับเพราะว่ามันบวกกันนะครับ กินด้วยกันเสร็จจากนี้ครับกินเสร็จเดี๋ยวค่อยไปรับอาหารกินข้าวนะครับ มันเป็นไมโอโลตินนะครับเพราะว่ามันบวกกันสองอย่าง หลังจากได้ครบทุกคนใครอยากเพิ่มรอบสองก็ไปต่อแถว โมย่ากินหมดบ่ กินหมดวะ เออเยี่ยมเลยคุณข้าวฟ่างกินหมดไหมไอเดียหมดหรือเปล่าโอ้เก่งมากผู้ใดกินหมด
เอ้ยเราฟังแล้วบอกครับ
ดีดีดี ครับ
อยากครับแต่
ไปเด้อพวกไอ้ เออ ให้ได้เบิร์ดทุกคนก่อนครับ ได้ครับขับมันเหลือไปต่อแถวสองรอบสอง ครับ ฮะ เออกินได้เลย
หนึ่งเลเตอร์ครับ
คนหนึ่งกินให้มันอิ่มก่อนเด้อ เออ ครับ กินร่วมกันมันก็แซ่บแบบนี้แหละถ้ากินผู้เดียวมันบ่แซ่บ เออครับ ครับอาให้นาย นายเจมส์ ตรวจแก้วของน้องผู้ชายทั้งเบิด ให้ไอ้แก้วตรวจแก้วของน้องผู้หญิงเด้อ ต้องล้างให้มันสะอาดแล้วเอาไปตากใส่ตู้ไว้นะครับ ครับเออไอ้แก้วตรวจแก้ว ไอ้เจมส์ก็ตรวจ <laughs> คือกัน